ช่วงเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตายวันนี้ครับนิกเนี่ยพาป๊าเป็นเด็กหยามผมวันนี้พาป๊าเป็นเด็กหยาม
เฮ้ยเด็กหยามอะไรชื่อดีๆหน่อยหยามเหยิมอะไรเดี๋ยวก็โดนกระทืบหรอกเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่นะมันเหยียดหยาม
แล้วยังไง
อันนี้หมายถึงว่าผมเป็นเด็กหยามคือตัดสอเสือออกก็เลยแบบเป็นเด็กหยามภาษาวัยรุ่นเต็มๆก็คือเด็กสยามนั่นเองครับป๊า
โอ้โห สยามสแควร์
ใช่ถูกต้องโอ้โหนี่สแควร์นี่ตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ยตามไม่ทันเลยนะ
รุ่นผมก็เที่ยวที่นี่บ่อย
เอาเหรอแต่ว่าวันนี้ร้านที่นิกพามานี่ไม่ธรรมดาปะร้านนี้เนี่ยเขาโด่งดังมากชื่อว่ายูสุราเมงปะ
ครับ ยูสุ
ใช่มีล้อเล่นที่ไหนเรา
อร่อยเปล่า ไม่อร่อยนี่เฮียซ้งตีตายเลยนะ
ไม่ต้องคุยไปเลยดีกว่าไปดูกันเลยดีกว่า
ไปเดี๋ยวเขาอยากโชว์ไป
ตามไปเลยฮะ เป็นไงบ้าร้านสวยไหม
โอ้โหเหมือนนั่งอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะเนี่ย
วัยรุ่นมาล่ะบอกแล้วเป็น street แนว street แบบสวยงามมากๆเลย
ดีบรรยากาศดีมาก
ที่ ร้านของเขาตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 3 นั่นเองชื่อว่ายูสุราเมงครับเปิดกันตั้งแต่
โอ้โห
11:30 นนะครับถึง 4 ทุ่มนะฮะแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิดเร็วขึ้นหน่อยเป็น 11 โมงนั่นเองนะครับผม
อย่ารอช้าเพราะว่าผมนั่งดมกลิ่นโชยุของคุณเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเหรอ นี่เลยป้าต้องรู้จักกับเมนูนี้เลยอันนี้เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าหมูสามชั้นทัฟเฟิลโชยุราเมง
อยากชิม น้ำซุปนี่มีกลิ่นทัฟเฟิลครับท่านผู้ชม
ใช่ครับเพราะว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยมีทั้งเขาเรียกว่ามีทั้งทัฟเฟิลบดที่เอาไปต้มกับน้ำซุปแล้วก็มีทั้งทัฟเฟิลสดที่เอามาขูดให้ต่อหน้าเลย
นี่ไงสไลด์อยู่นี่เลยอยู่บน
ใช่ครับผม
นี่ครับราเมงที่นี่เส้นใหญ่ เส้นเหนียวหนุบนะ
ก็เป็นเส้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นไงต้องเหนียวหนุบ
แล้วก็ แต่เจ้าเห็ดทัฟเฟิลที่คุณบอกว่าเขาสไลด์มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมกินไอ้ระหว่างเห็ดทัฟเฟิลกับราเมงมันมาปนกันอยู่นะมันก็เข้ากันได้นะ
เส้น ใครที่ชอบทานทัฟเฟิลเนี่ยนิกเชื่อว่าคุณแค่ดมกลิ่นคุณก็มีความสุขแล้วอะเพราะว่าทุกอณูของเขานี่ค่อนข้างที่จะใส่แบบทัฟเฟิลมาเยอะจริง
ต้องบอกเลยเมนูนี้เฮียชอบมากเลย
โอ้โดนใจแน่นอนป้า
ปลาชอบสุดๆเลย
เพราะหอมมากสุดๆเลยอะเมนูนี้
กับเมนูที่ชื่อว่าหมูสามชั้นทัฟเฟิลโชยุนะครับถ้าหากว่ามาที่ร้านไหนนี้ต้องสั่งให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
อยากลองยูสุแล้วล่ะอยู่ไหนอะยูสุ
เอ้ามีเยอะแยะเลยนี่ไงเมนูนี้ครับมีชื่อว่าราเมงเย็นนะฮะยูสุฮิยาชิชูกะนั่นเอง
มาชิมกันเลยกลิ่นนี่แบบ มาเลยว่ะ
สดแบบนี้ก็ได้ไม่บอก
โอ้โหเฮ้ยแม่งมันกิน
โอชินะ
โอ้ยแปลกมีส้มยูสุอยู่ในนี้
โอชิ จริงคือความเป็นส้มยูสุเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเวลากินเข้าไปเขาจะให้ความสดชื่นก่อนเราจะรู้สึกได้ว่าเหมือนเรากินน้ำยูสุอ่ะมันจะสดชื่นมันจะมีกลิ่นที่หอมมันจะมีรสที่หวานแบบเบาๆทำไมเขาถึงเอาส้มยูสุมาทำเพราะว่าตัวส้มยูสุเองเนี่ยทั้งเปลือกเนี่ยเขาก็มีกลิ่นฉุนหอม
โลก อืม
แล้วก็ด้านในก็มีรสหวานมีหลากหลายอย่างเรียกได้ว่าแบบมันครบเครื่องมากๆเขาก็เลยเอามาเป็นมาสคอตเป็นชื่อของชื่อร้านนั่นเอง เมนูต่อไปนะครับป๊าเป็นเมนูที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเผ็ดมากกับเมนูหม่าล่าเนื้อวากิวราเมงนั่นเองครับผม
โอ้ โอ้โห ชามนี้อร่อยเลยครับกลายเป็นราเมงหม่าล่า
แต่ป๊า อ่านให้จบด้วยหม่าล่าวากิวหาเนื้อวากิวปะ
ว่า เฮ้ยมีเนื้อวากิวด้วยเหรอ
นี่ชามมาชามมา
โอเคส่งมาเลย
พอแล้วชิ้นเดียวพอแล้วปะ
คิดจะพอโอ้โหคิดว่าคุณจะใจดีให้ผมเยอะหน่อย แหม ไอ้ลูกคนนี้นี่เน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 ่วากิวกินเท่าหน้าเลย ราเมงวากิว หม่าล่ามันมารวมมันอยู่ในหม้อเดียวกัน
พยายามกินเส้นน้ำซุปกับเนื้อพร้อมๆกันเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะทำให้มัน drop ความเผ็ดลงมา
อ๋อโอเคใช่ใช่เห็นด้วย
เพราะว่าพอเรากินเนื้อเข้าไปเนี่ยมันจะมีแต่รสเนื้ออย่างเดียวเลยเป็นรสที่ค่อนข้างที่จะหอมหวานนั่นเลย
โอเค
ต่อไปคือเมนูข้าวผัดบ๊วยหมักใบชิโซะ เขาบอกว่าทุกอย่างในนี้เนี่ยสามารถเคี้ยวได้หมดและในนี้เนี่ยบอกเลยนะว่ากรอบแบบสุดๆเลย
อืม อ้าวค่ำคืนนี้แนะนำเลยร้านนี้ต้องมาชิมไม่ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปมอบขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรให้แก่ทางร้านยูสุราเมงกันเลย
ตีตาย แล้วก็มอบต่อกันเลยครับกับป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตี
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าส้มยูสุเนี่ยจะเข้ากับราเมงได้ดีขนาดนี้รสชาติอร่อยแปลกใหม่ผสมผสานได้อย่างลงตัวทางเราก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยใครแวะมาสยามก็ต้องมาชิมให้ได้นะครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย